ความประทับใจก็ยังคงดำรงอยู่นะครับ ผมชอบอ่านตามผนังตึกตามอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเรารักสมัครจิตก็ต้องคิดสมัครมือ ถิ่นสีน้ำเงินคือที่รวมรักสมัครคง แล้วผมจะต่อเล็กน้อย ถ้ารักก็รักให้มั่น อย่ารักกันให้จนหลง รักเที่ยง รักมั่นคง รักซื่อตรงรักสัจธรรม นี่ ผมก็ว่าไปเรื่อย ถ้าผิดก็ขอโทษด้วย ต่อกลอนสด เห็นกลอนผมชอบอ่านกลอนอ่านกวีอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้เป็นปีที่52หรือเปล่าฮะ ใช่ไหมครับ นานเหลือเกิน ตั้งแต่ก่อนผมเกิด นะครับ นานมามาก นานมากนะครับ รู้สึกมีความหมายลึกซึ้งถึงกระดูกดำทีเดียวแหละนะครับ สายเลือดสีน้ำเงินนะฮะ ปกติอุเทนถวายเนี่ยดังมากนะฮะ <laughs> อีกสักหน่อยเลือดอุเทนถวายจะขึ้นมาร้องเพลงให้ฟัง คงจะเป็นแอดคาราบาวอะไรต่ออะไรนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มา ระยะนี้เดินสายหนัก เจอกันมั่งไม่เจอกันมั่งนะครับ สำหรับปีนี้พวกเราก็รู้สึก ตอนแรกรู้สึกงงนะครับ น้องไปติดต่อบอกให้มาเล่นอุเทนถวาย บอกตรงๆว่ากลัวไม่กล้ามานะฮะ แต่พอมาแล้วก็อุ่นใจนะ เหมือนกันนะฮะ รู้สึกเหมือนกัน ผมก็คนข้างถนนเหมือนกันนะฮะ โอ้โหก้นขวิดมาแหมแหลกลานพอสมควรนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทั้งหลายนะฮะ อาจารย์หลายๆท่านที่ต้อนรับนะครับ แล้วก็พวกน้องๆที่จัดงานนะครับ ให้ความสะดวกอย่างดียิ่ง อันนี้เป็นความในใจของผมอยากจะพูดนะครับ ซึ่งแล้วก็ปีหน้าคงต้องมากันอีกนะครับ ถ้าต้องการ ให้เรามานะครับ เพราะปีนี้การติดต่องานซึ้งและประทับใจ เพราะพวกเราเพิ่งไปนะฮะ